ส่วนใหญ่ตลาดตรงนี้มันจะเน้นเป็นพวกเสื้อผ้าใช่ไหมเธอ
They need to be
ทุกคนต้องมีสิ่งที่กลัวสิเธอ ฉันกลัวตายกับไม่มีผัวเนาะถูก วิวด้านนี้สวยมาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dannicha นะครับ อี พี นี้เนี่ยผมมาแถว Circular Quay Station แต่ใดๆคือเราจะไปตลาดนัดจ้า ถ่ายกับ Opera House เหรอ ออกเสียงสองพยางค์นะ ไม่ใช่โอเปร่านะ ต้องออกเสียงว่าโอเปร่าตลาดมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ทางประมาณตรงนี้ไหม ถ้าอยู่
ตลาดก็ใส่สูงกว่าตลาด
อีกหนึ่งสถานที่นะครับในตัวเมืองที่ไม่ไกลจาก Circular Quay มากนะครับ แต่ตลาดนัดที่นี่ก็จะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับผมก็ที่นี่เนี่ยก็จะขายทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของใช้พวกงาน handmade พวกเครื่องประดับอาหาร รวมทั้งงานศิลปะนะครับ ถ้าใครมีเวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ก็มาเดินได้เลยนะครับ คนที่นี่เยอะมากสำหรับใครที่มาก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่สำหรับมาช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยวนะครับ
อันนี้เป็นตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เสื้อผ้า ส่วนใหญ่ตลาดตรงนี้มันจะเน้นเป็นพวกเสื้อผ้าใช่ไหมเธอ
อืม
อ๋อ พวกเสื้อผ้ามือมือหนึ่งมือสองปนกันไป
มือหนึ่งปนกันนี่แหละเดินหาของกินกัน
ไอศครีม ฉันอยากกินตำบักหุ่งปิ้งไก่ไก่ย่างไหม จะมีให้ปูสาดนั่งกินวะ
กินอะไรลองท้องก่อน
ประเด็นที่จะมาวันนี้คือเราไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรแต่ว่า
เรามาเดินเล่น
หลักๆคือเรามาเดินเล่น ปะเริ่มละ
ไปงาน
ตลาดฟิวเป็นไงเนี่ย
กะซ้ำนี่ล่ะสู่ตลาดนัดฝรั่งมันมีแค่นี้เลย
สนใจกระเป๋าไหม สนใจกระเป๋าไหม สนใจกระเป๋าปะ สนใจคนขายไหมเธอ เดี๋ยวหลังจากไปตลาดนิดนึงแล้วเราก็จะไป ขึ้นสะพานค่ะ ต้นไม้นี่สวยจังเลย
ลงไปอีก
นะ นี่ไง The Rock Square ใช่ไหมที่เป็นที่เป็น
Harbour Bridge ใช่แต่แต่เราจะไปอันนี้ไง
ที่เป็นที่เป็นตลาดแต่ว่าเราจะไป
เออ
Harbour Bridge Stairs ซึ่งทุกคนขึ้นได้
ใช่ ใช่ ที่เราเดินผ่านเมื่อกี้คือเราต้องจองข้ามปีเลย
นะครับ เอาเหรอ
ใช่
มันอ่า
เพราะมันขึ้นได้วันละรอบเองมั้งหรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่า
walk in ไม่ได้
ไม่ได้สิ
อืม
มันขึ้นไปยอดนะแต่ว่าเขางานทางเดิน
บอฉันบ่มัก ฉันอยากความสูงพักก่อน
ฉันว่าความสูงยานอย่าง
เอา ทุกคนต้องมีสิ่งที่กลัวสิเธอ
ผู้ชายก็คือบ่ย่านบาดแห
เอาอันนั้นว่าเป็นแนวที่ต้องมากลัว เออ อ่ะ ออกเสียงให้ฟังหน่อยสิมันคืออะไร ออกเสียงให้ฟังหน่อย
บัวออกเอง
อ๋อ เมียฝรั่งแหม
เอา ครูภาษาอังกฤษแหม
<laughs> เธอบอกกูล่าออกแล้วค่ะ นี่คือลิฟต์ตรงนี้ที่ฉันบอกว่าให้นางขึ้นมาแต่นางไม่มา นางหมักงาง ฉันเมื่อย ตอนนี้เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไป บนสะพานครั้งแรก
หยุดไหมลูก
ตรงนี้เราถึงแล้ว เป็น สะพานเราจะให้นางมนข้ามถนน แล้วก็ไปวิ่งตัดหน้ารถหนึ่งรอบ ตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเราจะบอกว่าวิวด้านนี้สวยมาก
แดน
อ๋อ ก็คือถ้าจ่ายตังค์มันจะขึ้นตรง จุดได้เลยใช่ไหม
อะไรนะ
ถ้าจ่ายตังค์ขึ้นสะพานอ่ะมันจะจุดแบบขึ้นไปตรงจุดนั้นได้เลย
มันต้องใช้เวลาในการรอคิวแล้วก็จอง
สะพานฮาร์เบอร์นะครับเป็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีเวลาว่างเนี่ยเดินจาก Circular Quay มานิดเดียวนะครับเป็นสะพานโครงสร้างผิวจราจรพาดผ่านโครงสร้างเหล็กนะครับถักโค้งตั้งอยู่บนอ่าวซิดนีย์ใจกลางเมืองซิดนีย์นะครับเป็นสะพานระนาบเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกสร้างขึ้นในช่วงเศรษฐกิจที่ตกต่ำในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและเปิดใช้ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ
ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นตลาด Rocks Market อุ้ยเธอสะพานมันสั่น
รถ
สัญญา
จะไม่ย่านหยังตาเหยง เว้ย
ฉัน ฉันกลัวตายกับไม่มีผัวเนาะผัว
เมื่อเราขึ้นไปบนสะพานนะครับมองลงมาก็จะเห็นวิวสวยๆของอ่าวซิดนีย์แล้วก็โอเปร่าเฮาส์นะครับในวันไหนที่อากาศดีๆเนี่ยโอ้ยสวยมากครับทุกคน
ฝั่งเนี้ยเป็นย่านคนรวยนะครับ คือเขาเรียกว่า North Sydney แล้วแบบมีแต่คนรวยๆอยู่ส่วนฝั่งนั้นเนี่ยเป็นส่วนแบบพวกทางรถเมล์อันนั้นก็แบบคนรวยเหมือนกัน ส่วนเพราะว่าคนแบบอยู่หนักจะเยอะหน่อย อืม แล้วตัวนี้เป็นจุดกึ่งกลางของสะพาน เออไหน
นอนไหม
ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแดนนิชาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ